สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบ้านท่าครับพี่น้องครับ เตยล่าจบแล้วครับผม บ้านหนองหินครับบ้านหนองหินตำบลศิลาครับขอนแก่นครับพี่น้องครับ 6 โมงครับ เตยล่าจบเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับศิลปิน ทีมแดนเซอร์เฮากำลังทยอยลงจากเวที ด้านหน้าก็สิมี แจ้งโคโลพี่น้องตะเวนขึ้นสิขึ้นแล้ว แจ้งโคโล
ลบอยู่ไหน อยู่บนเวทีเหรอนั่นไงกำลังลงมาหนู
โอ้ยออกแอมหมานมากเลยลูก ชุดสวยน่ะ บอก เอาหมานหมานปังปังทุกคน
ครับปาโก้
ครับผม
สุดยอดปาโก้
ครับผม
คลิปปาโก้ว่านสุดยอดเลย
เอา ครับผม โดนแล้ว โดนแล้ว
ถ่ายรูปให้น้องแด ถ่ายรูปให้น้องแดฮะจะไปรำเมียงเลยอันวันที่19นี้19ฮอลำหูล่วงได้19นี่ฮอลำหูล่วงฮอลำบ้านน้องคิดตุ่น
ช้างจักรพันธ์ พื้นที่คับแคบนะครับด้านหลังเวที ครับ บรรยากาศด้านหลังเวทีครับ ไปแล้วครับครับ หารถเลยครับมานะน้อย ครับ
ไปเต้นเหมือนเดิมนะ แต่เยอะมากเลยนะ
เยอะมากไหม
20 บาท เป็น10
หนีถอยจากของเขาที่เก็บเต้น จะวุ่นวาย
เวลาบอกเขาเก็บนะแห้งเลย
เขาจะเก็บเต้นนี่ ยา เราแหลกนี่ยาเราแหลกนี่
ก็บ้านหมอลำเนาะ
เขาจะมักมาลำ
มีแต่คนซุปสือบัตรแข็งนะครับ ถ่ายเอาหยอดที่ แต่ว่ามันได้ออนไลน์อยู่แล้วมันได้ออนไลน์อยู่
ทางปลอดภัยค่ะ ต้องแม่ที่แม่เรา
เอาเสื้อแค่สั่นก่อนไปยังก่อน เอามันกับปลาสีชมพูมาเกะเนี่ย สีชมพูบางเตียงมาแม่
มานะคนเยอะไหมเมื่อคืนเนี่ย
ที่ไหน
เนี่ย นี่
คนไม่ตก กระเป๋าสีชมพูอยู่ไหนกัน
โอ้อากาศเย็น
เย็นครับมาเย็นอีก
อากาศเย็นๆหนาว
เออฮ้อนแล้วก็หนาวฮ้อนแล้วก็เย็น
ๆก่อนเดินทาง อ้าวพ่อใหญ่อ้วนครับ เดี๋ยวว่าเพิ่งตื่น ไปนอนแต่2 ทุ่ม ฮอดตี 5:30เอาเลยครับ
ตื่นโดนแล้ว
ยังไงยังไง ยังไง
กอดน้องซื้อ
กอดน้องแน่น
กอดน้องกอดน้องให้แน่น
ๆคุณอ่ะ คือคนไหนมาอะไร ก็จะจมดีเนาะ
ใจ
เปลี่ยนชุดแล้วพี่น้องครับเตรียมตัวเดินทาง เตรียมตัวเดินทาง
เดินทางก็ได้พ่อเด้อ
ไปลูกเดินทางปลอดภัย มานะน้อยเพกหน่อยเฮ้า
อีฝ่ายมันยังนอน อันนี้นี่ไง
วันนี้15เด้อมันเกิดมีใครแอบ
ไม่ได้16
กะว่าอีเขาสิว่า15ไง
เอาวันนี้ไปกับใครทำไมช้าแท้ ฮะ
ไปแล้วพ่อ
ไปกับใครก็ช้าแท้
คุยกันแล้ว
ลงไปที่ศาล
ก็เลยเป็นผู้กลางผู้เดียวซะบัดนี้
ไปกับพ่อใหญ่หมดที่เลย
ซอยบออีบนเก็บไง
ไปกับพ่อใหญ่หมด
เจ้าใส่เกเก็บกระไดอีบน
บ่ได้มาหาไอ้อุ่นเลย
ไออุ่นเฮฮามากค่ะวันนี้
ผู้ใดโทรมา
ช่วยเพิ่นสอบปิดไฟ ป้าพ่อกล้ามเข้าบัดนี้
ไป คือยางไปทั้งผลรถอยู่ทั้งผิวไปสลังท่อ
เลยไล่แล้วเร็วก็แล้วเก็บของอยู่
ด่วนด่วน
ก็แล้วจะเก็บเต้นให้เขาดิรับจ้างเก็บเต้นอยู่
โอ้
จะเป็นเสียงดัง
เสียงดังเว้ยอีเจเสียงดัง
เสียงดังเสียงดัง เป็นคนกลัวคนเสียงดัง แม่นุ้ยสวัสดีค่ะแม่ หายกันแล้วเนี่ย ดีครับเต็ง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 
เฮ้ย
<laughs>
เป็นรถไฟยังหมดจอดอยู่ไส
ไปแล้วพ่อใหญ่หมดไปแล้วทาโดน
ถ้าไม่ไปอันนี้
<laughs>
สวัสดีค่ะ หอบถุงปุ๋ย
เอาไปน้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับขอบคุณในการติดตามครับป๋าโกสุริโยบันทาครับ ลงศิลปินหมอลำ ครับ ขอบคุณทุกการติดตามที่ชมคลิปพ่อใหญ่โกพี่น้องครับผมเอา คลิปนี้ฝากไว้สำหรับเปิดประตูได้บ่ล่ะ โอ้ประตูไฟฟ้าประตูหลังไฟฟ้า เอา นี่เลย เอา เป็นเลยเป็นเลยป๋าโอ้ไม่ได้ด้วยเนี่ย ไม่ได้เดี๋ยว ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แง่เข้าไป
มันเบาหลาย
มันเบาหลาย ชุด
มันเบาแล้วมันจะอยู่
ชุดเพิ่น เอาลงป๋า
หนึ่งสองสาม
เร็ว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  เอาได้แล้ว
โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณ
ไปลูกไปบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยครับ พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ